ลักษณะเนี้ยเขาอธิบาย พฤติกรรมการจัดการ และทัศนวิสัยของการใช้อำนาจ ในพลังงานของธรรมชาติ ซึ่งโครงสร้างอารยธรรมกำหนดขอบข่ายมาจากอดีตและปัจจุบัน ประวัติศาสตร์น่ะ สอนให้มนุษย์เรารู้จักคิด รู้จักสร้างระบบระเบียบและโครงสร้าง ทางด้านสาธารณูปโภคสาธารณูปการ และการเป็นมนุษย์ระหว่างมนุษย์ ซึ่งมันเป็น structure ที่มีรายละเอียดซับซ้อน มีกลไกที่สวยงาม ความรับผิดชอบของมนุษย์ในยุคปัจจุบันที่มีต่อภาวะยุคสมัย ของอารยธรรมทางด้านสติปัญญาเนี่ย มันมีกลไกที่ชัดเจน และมีรายละเอียดอยู่ในรากฐานของความนึกคิดของมนุษย์เรา ทุกๆคนมี อัลกุรอานเนี่ยสามารถนำมา ประสานกับพลังงานชีวิต และหาคำตอบ จากพลังงานธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวของมนุษย์ได้ทุกๆคนทุกชีวิต ว่ายุคสมัยปัจจุบันเราเนี่ยมีรายละเอียดเช่นใด รายละเอียดเหล่านั้นคือพลังงานทางธรรมชาติ ซึ่งถักทอมาจากความละเอียดอ่อน และความบริสุทธิ์ของธรรมชาติที่สามารถกำเนิดเป็นพลังงานชีวิตได้ เช่นมนุษย์ หมา และสรรพสิ่งอื่นๆ กวาง แม้แต่กระปู แม้แต่มด แม้แต่แมลง เอาอธิบายให้ รับทราบและรับฟังโดยทั่วไป และปัจจุบันนี้ โครงสร้างทางด้านการจัดการในการรับรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ หากเกิดการเพิกเฉยหรือไม่ส่งเสริมตามครรลองคองชิด มันก็จะเกิดพลังงานทางด้าน การเรียกร้องความสนใจและการความเป็นธรรม มันจะทำงานอย่างละเอียดอ่อน และกลไกเหล่านี้แหละคือกลไกที่สร้างให้อารยธรรมเราปรากฏพลังงานในชนิดปัจจุบัน ว่าวิวัฒนาการของมนุษย์เราเนี่ยมันเจริญมาถึงยุคไหน พลังงานมนุษย์ในความเป็นมนุษย์เนี่ยมันเก่งจริงหรือไม่ และมันประเสริฐแบบใด มันจะประเสริฐให้เห็น การเพิกเฉยจากบุคคลที่ไม่ใส่ใจ และนั่งสนทนา หรือสบถสภาวะทางจิตต่ำๆออกมาแปดเปื้อนปักปำ ภาวะทางธรรมชาติเหล่านี้มันจะได้รับผลกรรม ภาษาศาสนาเรียกว่ากรรมนะคะ แต่ถ้าภาษา สันสกฤตนะภาษามนุษย์เนี่ยเขาเรียกว่าคนโง่เขลานะ คนที่ไร้ความรับผิดชอบปราศจากสามัญสำนึก ไม่มีแม้แต่พื้นฐานของรากฐานของความรู้ ความรู้สติปัญญาที่มหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนมีให้นั่นเหล่านั้นคือกากนะคะ มันเป็นแค่ปัจเจกในการพัฒนาให้มนุษย์รู้จักคิด รู้จักหาเหตุผลในการดำรงชีวิตในธรรมชาติเท่านั้นเอง แต่รากผลึกอันแท้จริงอยู่ในเลือด อยู่ในโครโมโซม อยู่ในจิตวิญญาณ และอยู่ในพลังงานของการเป็นคน ของการเป็นมนุษย์ ของการเป็นสิ่งมีชีวิตนั้นๆ มันสามารถเลือกและคัดเลือกได้โดยทันทีว่าใครเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นผู้นำ เราพิจารณาจากชนิดนั้นนะคะ ธรรมชาติก็เช่นกันนะคะเราพิจารณามาจากลักษณะธรรมชาติ กรณีของสาระและเหตุผลต่างๆว่าสิ่งไหนควรเหมาะสมในรูปการเพื่อพัฒนาร่วมกัน เป็นโครงสร้างของส่วนรวมทุกคนนะคะ โครงสร้างเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าความเป็นเอกภาพเอกภาพในสังคมโลก สังคมมนุษย์นะคะ มนุษย์เราต้องรู้จักรับฟังซึ่งกันและกัน และยินดีในการหาเหตุผลในการแก้ปัญหาและพัฒนาเรียนรู้และส่งเสริมแบ่งปัน การแบ่งปันเป็นเรื่องที่ดี มนุษย์เราแต่ละบุคคลบางคนก็พิการ ก็เกิดจากอุบัติเหตุหรือเกิดจากอุบัติภัยก็แล้วแต่บางคนก็สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่หลักการนะแต่ว่ามันเป็น nature ของสามัญสำนึกตื้นๆว่า ต้องช่วยเหลือกันต้องแบ่งปันกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหลุดพ้นจากพันธะต่างๆเหล่านี้โดยพลังงานทางด้าน สามัญสำนึกและสติปัญญา ความละเอียดอ่อนที่มาจากอารยธรรมนะคะ เรื่องมารยาทสังคมจารีตประเพณีธรรมเนียมเหล่านี้แล้วเขา มีให้เราศึกษาเขามีอบรมบ่มเพาะโดยธรรมชาติซึ่งเป็นรากฐานรากเหง้าพื้นเพชุมชน ระบบครอบครัวเนี่ย perfect ที่สุดแล้วนะคะ เขาจะยังไม่สามารถขึ้นมาแล้วเขายังไม่ยอมขึ้นมาเพราะว่า เขาเห็นไหมคะเขาซีเมนต์อยู่ เนี่ยแข็งมากนะคะซีเมนต์เนี่ยไม่สามารถขึ้นมาง่ายกว่าเขาจะเจาะขึ้นมาเนี่ย เพื่อโผล่ขึ้นมาดูอากาศเดี๋ยวมันยังบริสุทธิ์อยู่ไหมเนี่ย รู้จักความสะอาดหรือความบริสุทธิ์ของอากาศไหมว่ามันมีประโยชน์สำหรับสิ่งมีชีวิตยังไง นั่งพูดกันตาม อาศัยเครื่อง CTX พูดกรอกรูหูคนโน้นคนนี้นี่รู้ไหมมันหยาบคายมากปฏิกิริยาระหว่างสัตว์และจินตนาความเป็นสัตว์ อนุภาคของมันเนี่ยบ่งบอกถึงสัญชาตญาณและชนิดของสัตว์นั้นๆว่ามันมีคุณภาพแค่ไหน มันเป็นสัตว์ที่สะอาดหรือสัตว์ที่สกปรกเนี่ยเราสามารถเห็นได้เลย เราสามารถรับทราบกันได้เลยนะคะหาวิธีป้องกันนะคะ หาที่ป้องกันหรือไม่ก็ถ้าไม่มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลง ก็ หาวิธีป้องกัน เหมือนโควิดนะคะมันเกิดขึ้นมาจากภัยพิบัติประเภทนี้เพราะว่าอะไรคะเพราะสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ เสียงที่เราได้ยินจากเครื่องมือกำพืชซ้ำๆที่เอามาใช้จากเครื่องมือมนุษย์ที่ชุยๆเหมือนสุ่มเช็คนะคะเขาสุ่มเช็ค ว่าระดับยีนและพันธุกรรมมนุษย์เนี่ยมันมีระดับไหนแล้วมันสะอาดระดับไหนแล้ว เลือดเนื้อเชื้อไข ยีนและโครโมโซมอะไรพวกนี้ค่ะ ฮะแม้แต่รูขุมขนคำพูดคำพูดจิตวิญญาณความนึกคิดเหล่านี้ค่ะรวมๆแต่ถ้ามันยังไม่เปลี่ยนแปลงรู้จักจัดการบริหาร รู้จักคัดเลือกความเหมาะสมในการ manage เป็น system เป็นระบบมันก็ยังคลาคลั่งเป็นปัญหาอยู่ สร้างความเสื่อมโทรมให้กับสมดุลทางธรรมชาติทั้งๆที่วิวัฒนาการมันมีระเบียบให้เห็นชัดเจนว่าไหนควรไม่ควร มันก็ยังเพิกเฉยอยู่มันก็ถูกกำจัด และคัดเลือกผู้นำใหม่อยู่เสมอนะคะ อย่าอยู่เฉยนะคะสังคมเราเป็นสิ่งสวยงาม มันมีพลังงานที่สะอาดมากพอที่จะสามารถทำลายล้างโลกได้เลย ถ้ายังเพิกเฉยต่อภาวะอันดีงามเหล่านี้ ก็ไม่รู้คุณจะเกิดมาเพื่ออะไรนะ ถูกไหมคะด้วยความเคารพค่ะ ด้วยความเคารพนะคะท่าน นี่คือสถานภาพของพระเจ้าอีกภาคหนึ่งนะคะ เป็นภาค พันธะทางธรรมชาติพันธนาการนะ ด้วยความเคารพค่ะ